ซึ่งเมื่อวันที่ 29 กันยายน ที่สำนักงานศาลปกครอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางมายื่นหนังสือในการเรียกร้องให้นายประสิทธิ์ศักดิ์ มีลาภ ซึ่งเป็นประธานของศาลปกครองสูงสุด และนายอนุวัฒน์ ธาราแสวง ประธานของแผนกคดีละเมิดและความรับผิดอย่างอื่น ซึ่งทางด้านของศาลปกครองสูงสุดนั้นก็ได้มีการยุติการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณาคดีหมายเลขดำ ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนั้นได้ทำการยื่นฟ้อง ทางด้านของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจและนายกรัฐมนตรี ที่ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นออกจากราชการ เนื่องจากได้มีการยื่นฟ้องต่อนายประสิทธิ์กับนายอนุวัฒน์ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและการประพฤติมิชอบ ในข้อหาของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม สำหรับการแทรกแซงองค์คณะเจ้าของสำนวนคดี ถือได้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกกฎหมายและจริยธรรมของศาลปกครอง ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้กล่าวว่าการกระทำของนายประสิทธิ์ศักดิ์และนายอนุวัฒน์ในการแทรกแซงกระบวนการพิจารณาของคดีขององค์คณะตุลาการศาลปกครอง เจ้าของสำนวน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ ซึ่งเพราะว่าเป็นการล้มล้างความเป็นอิสระของตุลาการ ตนนั้นเชื่อมั่นในกระบวนการพิจารณาคดีของศาลปกครอง แต่ไม่ได้เชื่อมั่นในการกระทำของบุคคลบางคน ซึ่งทำให้องค์กรของศาลปกครองนั้นต้องเสื่อมเสีย จึงจำเป็นต้องเผยถึงพฤติกรรมของคนเหล่านี้ออกมาให้กับประชาชนนั้นได้เห็น เพื่อให้พวกเขานั้นไม่กล้าและไม่มีที่ยืนในสังคม หลังจากนี้อีก 2-3 วันก็จะมาติดตามความคืบหน้า ว่าศาลปกครองนั้นได้มีการดำเนินการตามคำร้องที่ตนนั้นได้เคยมายื่นร้อง เพื่อขอให้ตรวจสอบและวินิจฉัยกับจริยธรรมของประธานศาลปกครองสูงสุด และทางด้านของนายอนุวัฒน์มีความก้าวหน้าอย่างไรบ้าง และอย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะประธานของศาลปกครองสูงสุดในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งก็เคยมีเหตุการณ์จากกรณีที่เข้าแทรกแซงสำนวนคดีด้วยสำหรับการมอบสำนวนให้กับองค์คณะที่หนึ่งแล้ว ซึ่งต่อมาก็ยังเอาสำนวนคดีมามอบให้กับอีกองค์คณะหนึ่ง หรือที่เรียกได้ว่าช้อปปิ้งสำนวน ซึ่งก็เคยเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อนแล้ว และสำหรับเรื่องของการฝากตำรวจก็เคยถอดถอนจากตำแหน่งมาแล้ว ตนนั้นอาจจะคิดไปเองก็ได้ ว่าประธานของศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ อาจจะไม่พอใจที่ฝากตำรวจกับตนแล้วไม่ได้ ซึ่งตนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย และยังจะเป็นการแทรกแซงองค์กรตำรวจอีกด้วย ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้กล่าวเอาไว้